โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะพอถิ่ม จะถิ่มลงมา ไปถิ่มลงมานี่นะ หลายกำลังลุยงานครับ หอบอัดเฟียงไว้ทุ่งนา เต็มฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ย ค่ำก็บ่เปียกปานใดดอก แต่เทิงปวกกินหลายมื้อแล้ว เอาแปดอาทิตย์แล้ว เทิงปวกกินกับห้องกันมุนเอเล่แล้วได้เป็นไดรถ ปวกก็หายหาย ขนาดอ้อยคาเดียวนั่นก็กินของกัน เป็นได้ปวกก็ได้ เป็นแต่แซ่บเลยบ่ได้ซิม เฮ็ดอยู่นี่ เฒ่าสองเฒ่า ลุยแหลก โอ้ย เอาเสียไปจักร้อย กูก่อนละพี่น้อง มันสิจังได๋บุ เบิ่งเหตุการณ์ก่อน เรื่องยังติหลายอยู่ดอก แถวหน้าหลายอยู่ อึ๊บ เอ้ย หาอยู่หาอยาก หาเฮ็ดหายาก อันเพชรบ่เรื่องสารมันยังเป็นงัว มันยามฝนตกลงมา หาหญ้าก็ยากหน่อยหนึ่ง กักตุนไว้เด้อเนิ่น พี่น้องเอ้ย กักไปเรื่อยๆ ยามมันก็สิบ่ลำบากเฮาปานใด โชคดียังมีอัดก็อัดถิ่มไว้ ก้อนละ 15 บาทเท่านั้นพี่น้อง บ่หลายดอก อยู่ประมาณจัก 2,000 กว่าแน่ๆ คิดว่า ราวๆ นี้ล่ะ อึ๊บ ได้ 70 กว่าก้อนแล้ว ยังหันอีก งานนี้ไง 2 ไร่ก็สิผ่านอยู่ติ 50 60 ก้อนงาน พึ่ง โอ้ สู้คักแท้เนาะ เนาะ ว่างี้นี่เนาะ อึ๊บ หาอยู่หาอยาก มอเตอร์สองก็ใส่กกไม้กกไหลนำก้นมาหั่นตั๊ว หากินเอ้ย หากินเอ้ย โอ้ย อุ๊บ บ่เด่น มึงก็นอนบ่ไปเด่น ฮะ มึงทำหน้าเศร้าอีหันแท้ ฮะ โอ้ย มันสิหลุด จะฟ้าวไปสั่น ถือไว้ก่อนก็ได้ดอก ลมมันหมุนเด้ หมุนเด้ เอ๊บ เอ๊บ อู้ โอ้ย เริ่มสิคายงอกๆ แล้วบัดนี้ อึ๊บ โอ้ สูงหลายไปลำบากอยู่ละ โอ้ ที่มันสั่นใหญ่ ตาหลายกับยายหวีลุยแล้วพี่น้อง โอ๊ย โอ้ ตายห่าหลุดมือคน อึ๊บ ถึง โอ้ หาอยู่หาเฮ็ดไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้างัวถ้าควาย ยามเป็นฟ้าหน้าฟ้าหน้าฝนมามันลำบาก เฮ็ดไว้แต่เนิ่นๆ จั่งซี้ละ โชคดียังมีแนวอัดไว้ ปีกายบ่ได้อัดหลาย ฝนตกห่ำ สู้บ่ได้ เปียหมู่หมด ปีนี้ไคแน่พี่น้อง มันเซาไว คันบ่เซาไวก็สิหมู่สิบ่ก่อนละ ไคแน่ ปีนี้มันจะเซาไวแน่ ฝนตกแฮงอยู่ต้องคราวเดียว ตกกันสองค่ำสามเที่ยว เดี๋ยวจะว่าใกล้สิครึ่งละ อยู่หลายก้อน ห้าหกเจ็ดก้อนก็แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ย ตาหลายกับยายหวี ลุยแหลก ฝากกดติดตามนำแน่ พี่น้องเอ้ย